สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาเกาหลีเกี่ยวกับการย้ายห้องขนของย้ายห้องเนาะ ว่าเขาพูดกันยังไงในภาษาเกาหลีไปฟังกันเลยค่ะเอ่อตอนนี้พี่ก็ขนของย้ายห้องเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ขนของย้ายห้องก็이사해요 이사해요 ก็คือว่าเราขนย้ายเข้าของไปอยู่อีกห้องนึงเนาะแล้วก็ทีเนี้ยเราขนมาแล้วมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้จัดใช่ไหมกองมาลึนทึนทึกอยู่ตอนนี้ก็ถ้าเราอยากว่าจัดของก็정리해요 정리해요 คือจัดระเบียบอ่าเก็บของให้เป็นที่เป็นทางเนาะแล้วก็การเช่าห้องทีเนี้ยการเช่าห้องมันจะมีสองอย่างมีรายเดือนกับรายปีเนาะถ้าเช่าห้องรายเดือนของภาษาเกาหลีจะบอกว่า 월세 월세 ก็คือว่าจ่ายเป็นรายเดือนนะคะแต่ว่าถ้าจ่ายเป็นรายปีก็เป็น 전세 전세 คือ อ่าจ่ายค่าห้องเป็นรายปี แล้วก็ถ้าเราซื้อขาดไปเลยก็매매 매매 คือเราซื้อขาดไปเลยก็ ยังไม่ได้매매นะคะยังยัง 월세 전세 อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ถ้ามีโอกาสปีหน้าก็คงจะ매매ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะ อ่าพี่ก็เอาคำศัพท์ภาษาเกาหลีมาฝากสั้นๆนะคะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ถ้าเราได้ยินว่า전세 월세 매매 ก็ก็คือเกี่ยวกับการอ่าเช่าห้องเช่าบ้านนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอ่าอยากสอบถามเกี่ยวกับการเช่าบ้านหรืออยากเกี่ยวอ่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับภาษาเกาหลีก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะแล้วก็ถ้าพี่มีเวลาหรือมีอ่าไม่ยุ่งก็จะมาตอบคำถามให้เนาะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ไป 정리해요 กันค่ะบ๊ายบาย 안녕하세요.